สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ เช่นเคย วันนี้แบมจะมารีวิวเป็นเอ่อ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ V เอ ที นะคะ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ อ่า คันนี้สวยๆเลยนะคะ เดิมๆเลย ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สีขาวมุกนะคะคันนี้ ไฟตัดหมอกคู่หน้า นี่สวยๆเลย รถปี สองพันสิบเก้า ใส่ยางออโตเรนให้นะคะ สวยมากๆ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ มาด้วยไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดแหลกหลังคามาให้ด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ครบ สวยมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่ภายนอกตัวรถ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ นี่ บันไดข้างใช้งานได้ปกติแข็งแรงนะคะ ไม่มีชำรุด เครื่องยนต์ดีเซลนะคะคันนี้ นี่ด้านหลังก็สวยงาม เปิดไฟฟ้าได้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีกล้องถอยจอดมาให้ สวยมากๆนะคะ นี่ นี่ด้านหลังเบาะด้านหลังพับเก็บได้ นี่ สวยมากๆ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นี่ภายในเดิมๆ เบาะเดิมสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล อ่า คันนี้เจ้าของเดิมติดตัวจอกลางมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ นี่มีเด็กมีลูกเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนี่ สามารถเปิดชม หนังการ์ตูนภาพยนตร์ได้หมดเลยนะคะ มีสายให้ชาร์จแบตด้วยด้านหลังนะคะ นี่มา มาชม ภายในด้านคนขับกันบ้างนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า อืม กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ ใช้งานไปเพียง สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้น ใช้งานน้อยมากๆนะคะ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวจอกลาง เจ้าของเดิมติดเป็นตัวจอ Android มานะคะ <coughs> เอ่อขออภัยค่ะลูกค้าแจ้งราคาผิดคันนี้ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เกียร์ออโต้ คอนโซลสวยสมบูรณ์ น่าใช้งานมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กเจ็ดใบ กุญแจเป็นตัวกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ หรือแอดไลน์ที่เบอร์ได้เลย เดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปอีกทีนะคะสำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อน ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ